สวัสดีค่ะ คลิปนี้ติ๊กทำ adjektiv ฉบับย่อจากต้นจนจบเพื่อจะให้ทุกท่านได้เข้าใจความหมายและวิธีการใช้อย่างกระทัดรัดเลยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ
Adjektiv คือคำคุณศัพท์ เป็นคำที่แสดงคุณสมบัติของคำนาม และอธิบายรายละเอียดในรูปแบบต่างๆกันไป Substantiv คือคำนามที่เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ เหตุการณ์ ความรู้สึก และอื่นๆอีกมากมาย Pronomen คือคำสรรพนามที่เราเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ เช่น jeg, du, han, hun, den, det, de, dere, vi เป็นต้น และคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักและสรุปเกี่ยวกับ adjektiv กันนะคะ นั่นก็คือ adjektiv จะอธิบายถึง substantiv และ pronomen และเป็นยังไงล่ะ เราไปดูต่อกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 adjektiv จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ utseende หรือที่เราเรียกว่าลักษณะภายนอก เช่น pen น่ารัก fin ดูดี kjekk หล่อ nydelig งดงาม rød สีแดงและสีอื่นๆอีกมากมายนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เช่น Ei pen jente, Jenta er pen, Hun er pen จะเห็นไหมคะว่าประโยคที่ 1 เราเรียกว่า frase ประโยคที่ 2 jente คือ substantiv และ pen คือ adjektiv ส่วนประโยคที่ 3 hun คือ pronomen และ pen คือ adjektiv เห็นไหมคะว่า adjektiv จะให้ข้อมูลกับ substantiv และ pronomen นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 adjektiv จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ egenskaper หรือลักษณะเฉพาะ เช่น sterk แข็งแรง หรือ aktiv คล่องแคล่วนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างเลยนะคะ En sterk bil, bilen er sterk, den er sterk หมายถึงรถยนต์แข็งแรงนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 adjektiv จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ferdigheter หรือความสามารถ เช่น flink เก่ง dyktig มีฝีมือ มาดูตัวอย่างนะคะ เช่น En flink lege, legen er flink, han er flink หมายถึงหมอเก่งนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 adjektiv จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ kvalitet หรือคุณภาพ เช่น dårlig แย่ไม่ดี nyttig ประโยชน์ เป็นต้น มาดูตัวอย่างนะคะ En dårlig telefon, Telefonen er dårlig หรือ Den er dårlig นั่นก็หมายถึงโทรศัพท์ไม่ดีหรือแย่นั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 adjektiv จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ verdi หรือมูลค่า เช่น dyr แพง billig ถูก เป็นต้น เช่น Et dyrt hus, huset er dyrt, det er dyrt บ้านราคาแพง ข้อที่ 6 adjektiv จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ følelser หรือความรู้สึกเช่น trist เศร้า blid ความสุขเป็นต้น เช่น Ei trist jente, Jenta er trist, Hun er trist หมายถึงเด็กผู้หญิงเศร้านั่นเองค่ะ มาดูต่อนะคะ adjektiv จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ måle หรือการวัด เช่น størrelse หมายถึงขนาด เราจะใช้ stor แปลว่าใหญ่ และ liten แปลว่าเล็กในการแต่งประโยคค่ะ
กรณีถ้าเราพูดถึง mengde เราจะใช้ mye และ lite กรณีนี้ mengde เรานับไม่ได้นะคะ เราจะใช้กับสิ่งของที่นับไม่ได้ เช่น น้ำใช่ไหมคะ mye vann หรือ lite vann Mye vann น้ำมาก Lite vann น้ำน้อยนั่นเองค่ะ
ส่วน antall หมายถึงปริมาณเช่นกัน แต่เราจะใช้กับคำนามที่นับได้นะคะ เช่น eple ในภาพ เราจะใช้ mange แปลว่ามาก และ få แปลว่าน้อยนั่นเองค่ะ
Lengde หมายถึงขนาดของความยาวงั้นเราก็ต้องใช้ศัพท์คำว่า lang และ kort นะคะ lang แปลว่ายาว kort แปลว่าสั้น เช่น Denne kniven er lang ส่วน Denne kniven er kort มีดเล่มนี้ยาวและมีดเล่มนี้สั้นนั่นเองค่ะ
Høyde หมายถึงความสูง เราจะใช้คำว่า høy แปลว่าสูง และ lav แปลว่าเตี้ยในการแต่งประโยค Dybde หมายถึงความลึก เราจะใช้คำว่า dyp หมายถึงลึก เช่น น้ำลึก และ grunn หมายถึงตื้น เช่น น้ำตื้น เป็นต้นค่ะ Vekt หมายถึงน้ำหนัก เราจะใช้คำว่า tung หมายถึงหนัก และ lett หมายถึงเบาในการแต่งประโยค
Omkrets หมายถึงขนาดโดยรอบนะคะ อย่างเช่นเราจะใช้คำว่า tykk และ tynn นะคะ tykk นี่หมายถึงอ้วนหรือความหนา ส่วน tynn จะหมายถึงคนผอมหรือบางนั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น Denne boka er tykk ส่วน Denne boka er tynn หรือเราจะเปรียบเทียบเหมือนกับคนอ้วนกับคนผอมก็ได้นะคะ Bredde หมายถึงความกว้างนะคะ เราจะใช้คำว่า bred หมายถึงกว้าง และ smal หมายถึงแคบนะคะ เราจะยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นคำว่า Veien er bred หมายถึงถนนกว้าง หรือ Veien er smal หมายถึงถนนแคบนั่นเองค่ะ
Adjektiv สามารถผันได้ 2 รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือ samsvarbøying คือการผันควบคู่กับ substantiv ตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าท่านใดสงสัยก็สามารถลองไปเปิดคลิปย้อนหลังดูนะคะ Adjektiv del จะมีคำอธิบายของกลุ่มนี้อยู่ และมาดูข้างล่างเลยนะคะ Demonstrative หมายถึง pekeord ก็คือการชี้ เราจะใช้ den det de ในกรณีที่คนสัตว์สิ่งของและสถานที่อยู่ไกล และเราจะใช้ denne dette และ disse ในกรณีที่สิ่งของหรือคนอยู่ใกล้นั่นเอง และอีกอันหนึ่งนะคะข้างล่าง Eiendomspronomen ก็คือการแสดงเป็นเจ้าของ เช่น min din mine dine นั่นก็หมายถึงว่าคำเหล่านี้ถ้าอยู่ข้างหน้า adjective และ adjective จะต้องมี er ข้างหลังเสมอ ตามตัวอย่างข้างบนเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูการผันชนิดที่ 2 นะคะ นั่นก็คือ gradbøying จะมีความแตกต่างใน 3 กลุ่ม และแต่ละกลุ่มจะมีการผันใน 3 รูปแบบ คือ positive หมายถึงปกติ comparative ก็คือมากกว่า และ superlative ก็คือมากที่สุดหรือดีที่สุด เรามาดูกลุ่มแรกก่อนนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่มีการผันปกติโดยมี er r er อยู่ในรูปของ comparative และ er st ในรูปของ superlative เช่น pen penere penest น่ารัก fin finere finest ดูดี snill snillere snillest ใจดี sterk sterkere sterkest แข็งแรง vakker vakrere vakrest สวย enkel enklere enklest ง่าย สังเกตคำว่า vakker นะคะ ในช่อง comparative เราจะตัด k ออกหนึ่งตัว ย้าย er ให้เป็น r er แล้วเติม r er เพิ่ม เช่นกันในช่อง superlative ตัด k ออกย้าย er ให้เป็น r er แล้วเติม st ข้างหลังนะคะ และ enkel ช่อง comparative ให้ตัด er ออกแล้วเติม er r er ข้างหลัง ส่วนช่อง superlative ตัด er ออกแล้วเติม er st ได้เลยค่ะ
Capsen min er fin. หมวกแก๊ปของฉันสวย Den er finere. อันนี้สวยกว่านะ Den er finest. อันนี้สวยที่สุด
Sammenligning คือการเปรียบเทียบใช้ enn คั่นกลางนะคะ เช่น Ola er høyere enn Eva. Ola สูงกว่าเอวา Eva er lavere enn Ola. เอวาเตี้ยกว่าอูลาหรือ Ola er høyest. อูลาสูงที่สุดนั่นเองค่ะ กรณีที่เราจะใช้ adjective ในรูป superlative หรือมากที่สุด ถ้าเราใช้คำเหล่านี้หลัง pronomen เช่น den หรือ de นั้นคำ adjective นั้นจะต้องเติม er ข้างหลัง มาดูตัวอย่างนะคะ เช่น Den søteste katten ligger og sover. แมวน่ารักตัวนั้นนอนหลับ หรือ De sterkeste guttene spiller fotball. เด็กผู้ชายแข็งแรงพวกนั้นกำลังเล่นฟุตบอล กลุ่มต่อไปจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีกฎเกณฑ์ในการผันนะคะ ต้องท่องจำเอาและยังมีอีกมากมาย นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เช่น bra bedre best ดี få færre færrest น้อย gammel eldre eldst เก่า liten mindre minst เล็ก mye mer mest มาก tung tyngre tyngst หนัก stor større størst ใหญ่ vond verre verst แย่เหม็น vond vondere vondest เจ็บปวด คำว่า vond ตัวสีแดงนะคะ เราจะกล่าวถึงความเจ็บปวด เช่น การปวดฟันนั่นเองค่ะ
Vann er bra. น้ำดีนะ Kaffe er bedre. กาแฟดีกว่า แต่ Brus er best. น้ำอัดลมดีที่สุด
ผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของหลายธุรกิจในประเทศนอร์เวย์ Olav Thon er rikest i Norge. Olav Thon er rikest i Norge. โอลาฟ ทูนเป็นคนรวยที่สุดในประเทศนอร์เวย์ นี่คือกลุ่มสุดท้ายนะคะ จะเป็นกลุ่มคำที่มีพยางค์หลายคำ กลุ่มนี้เราจะนำคำว่า mer มาเติมข้างหน้าในรูปของ comparative และ mest ในรูปของ superlative มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เช่น praktisk mer praktisk mest praktisk blomstrete mer blomstrete mest blomstrete spennende mer spennende mest spennende interessant mer interessant mest interessant elegant mer elegant mest elegant aktiv mer aktiv mest aktiv sensitiv mer sensitiv mest sensitiv nervøs mer nervøs mest nervøs seriøs mer seriøs mest seriøs norsk mer norsk mest norsk besøkt mer besøkt mest besøkt berømt mer berømt mest berømt จากคำว่า aktiv จนถึงคำสุดท้ายจะไม่ยาวแต่เราก็จะใช้ mer และ mest อาศัยท่องจำเอานะคะ และสองคำสุดท้ายจะมาจากคำกริยาในรูปของ perfektum particip นั่นเองค่ะ Det er mer spennende å kjøre bil til Sverige. Det er mer spennende å kjøre bil til Sverige. การขับรถไปสวีเดนน่าตื่นเต้นกว่า Dette er Norges mest populære hunderaser. Dette er Norges mest populære hunderaser. นี่คือสายพันธุ์สุนัขที่นิยมมากที่สุดในนอร์เวย์ Den blomstrete kjolen er mest populær. Den blomstrete kjolen er mest populær. ชุดลายดอกไม้เป็นที่นิยมมากที่สุด
ติ๊กหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะช่วยให้ทุกท่านหลายท่านเข้าใจความหมายของ adjektiv และวิธีการใช้แล้วนะคะ ถ้าชอบติ๊กฝากกดติดตามด้วยนะคะ มาเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ